เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับกับโครงการดีๆ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกับในส่วนของธนาคารกรุงไทยครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับร่วมกับธนาคารกรุงไทยเปิดตัวโครงการกรุงไทย X KKU Talent Development ครับความร่วมมือเพื่อพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและบุคลากร เตรียมความพร้อมสู่โลกของการทำงานจริง และขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสู่เป้าหมาย Smart University ครับ ที่อาคารสิริคุณากร ห้องประชุมสารสินชั้น 2 มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยคุณพยงศรีวณิชนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทย คุณปานพันธ์หานกิจกุลนะครับ ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวณิชครับ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดความร่วมมือของโครงการกรุงไทย X KKU Talent Development ครอบคลุมนะครับหลายโครงการสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็น KKU Career X ครับที่เน้นการจับคู่คนนะครับจับคู่คนเก่งกับโอกาสงานในการฝึกงานกับกรุงไทย โครงการกรุงไทยรัก Smart University ให้ความรู้ในด้านของการออมเงินนะครับหรือแม้กระทั่งการวางแผนการเงินด้วยนะครับรวมถึงโครงการฝึกงานเพื่อที่จะเสริมประสบการณ์จริงในองค์กรครับโครงการดังกล่าวนี้นะครับสามารถที่จะมุ่งพัฒนาทั้ง Soft Skill และ Hard Skill สร้างเครือข่ายความร่วมมือและปั้นบุคลากรคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์กับตลาดแรงงานของอนาคตที่ยั่งยืนครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ได้บอกค่ะว่าโครงการความร่วมมือครั้งนี้นะคะเป็นการผนึกกำลัง ระหว่างธนาคารกรุงไทยและภาคธุรกิจ เพื่อพัฒนาทักษะ แนวคิดและประสบการณ์ด้านผู้ประกอบการ ให้กับคนไทย มุ่งเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์และยกระดับศักยภาพประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ ไปฟังเสียงท่านอธิการบดีกันค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับธนาคารกรุงไทยนะครับที่เราใช้คำว่า KKUX กรุงไทย Talent Development นะครับก็เป็นโครงการที่ เราต้องการสร้างคำว่า Talent Development คือการพัฒนาผู้ที่มีความสามารถพิเศษและก็คือโดยเฉพาะนักศึกษาของเรา โดยอาศัยความร่วมมือเนื่องจากกรุงไทยเป็น business ระดับโลกนะฮะแล้วก็มี ธุรกิจหลากหลายนะในหลายมิติไม่ใช่เฉพาะการเงินอย่างเดียว จึงเป็นแหล่งที่สำคัญในการที่จะมาช่วยบ่มเพาะนักศึกษาของเรา ให้ได้เรียนรู้ในเชิงทั้ง แนวคิดแล้วก็ประสบการณ์และก็ทักษะในการ เป็นผู้ประกอบการ ซึ่งผมคิดว่า กรุงไทยนั้นเป็นองค์กรที่มีศักยภาพสูงมากมันจึงเป็นโอกาสที่ดีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เราจะได้ ใช้ศักยภาพของกรุงไทยในการมาพัฒนานักศึกษา ประกอบกับกรุงไทยเองก็มีนโยบายที่จะมีส่วนในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ ก็เป็นความ
ซึ่งทางคุณพยงศรีวณิชค่ะกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็ได้บอกเช่นกันนะคะว่าโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นและธนาคารกรุงไทย มุ่งยกระดับการศึกษาเชื่อมโยงสู่โลกการทำงานจริงค่ะ เปิดโอกาสให้นักศึกษานำองค์ความรู้งานวิจัยและนวัตกรรม ไปต่อยอดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ พร้อมเตรียมความพร้อมรับมือโลกอนาคต ผ่านระบบนิเวศการเรียนรู้การเงินอย่างครบวงจร ฟังเสียงท่านพยงศรีวณิชกันค่ะ
เนื่องจากโครงการนี้ไม่เป็นแต่เพียงเน้นในเรื่องของคุณภาพของการศึกษาที่ มหาลัยขอนแก่นได้พัฒนาบุคลากรขึ้นมานะครับ ทางธนาคารกรุงไทยเราก็จะเอาระบบนิเวศของธนาคารกรุงไทยเข้ามา plug in เพื่อให้น้องๆที่มีองค์ความรู้ คณาจารย์ที่มี แนวคิดในเชิงการทำ research และนวัตกรรม สามารถที่จะได้นำสิ่งเหล่านั้นไปใช้ในกิจกรรมจริงชีวิตจริง เพื่อที่จะไปสร้างผลลัพธ์ในเชิงของมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงและรวดเร็วอยู่ตลอดเวลา เป็นการเสริมในการเผชิญกับโลกแห่งอนาคต ที่สามารถมีสนามในการเรียนรู้ของจริง และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เราก็สามารถที่จะ extend ในเรื่องของการมีรายได้ของน้องๆในระหว่างการศึกษา
นี่นะคะก็ถือเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่นะคะของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นและธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะ
นี่นะครับ ครับผม